อืมของจริงเลยคันนี้ ปัง โอ้โห เดี๋ยวก่อนที่เอาไปก่อนที่โถ่เอ้ย เดี๋ยวรีวิวกันฮะคันนี้ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดีเซล เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ผมนนท์นะจ๊ะ TPM Motor วันนี้มาพบกับเจ้า Benz จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดีเซล เดี๋ยวผมมาพาดูออปชั่นรอบๆคันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้พิเศษสุดๆคือ ฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวติดต่อหาผมได้นะครับ เชิญชมได้เลยฮะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามพัน สามพัน เทอร์โบ วี หก นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ ของเจ้าเบนซ์ จี แอล อี สามห้าศูนย์ คันนี้นะฮะ รหัสเป็นตัวดีเซล เพราะว่ารถสมัยเนี้ยรุ่นรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยจะเป็น ไม่ดีเซลล้วนก็เป็นเบนซินล้วนหรือว่า plug-in ไปเลย แต่คันนี้ยังคง ดีเซลล้วนๆอยู่นะฮะ แล้วก็มาพบกับเจ้า ไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ แอล อี ดี นะครับ ปรับเลี้ยวตามตามพวงมาลัยรถเราด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็ได้ part ทั้งคันเลยเป็น เอ เอ็ม จี ทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่วงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูภายใน เดี๋ยวให้ลองดูรอบๆ คันนี้สวยมาก เป็น เอส ยู วี บึกบึนของเจ้า เบนซ์ค่ายเบนซ์เนี่ยนะฮะว่า ว่าเขาทำรถออกมาได้ดีมาก คันนี้มองรวมๆเหมือนจะดูไซส์ใหญ่นะ แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าคุณอย่างผมเนี่ยดูรถเล็กไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ ส่วนภายในเนี่ยก็ค่อนข้างให้มาครบ เดี๋ยวเราดูภายในอีกทีนึง แล้วก็ดูด้านท้าย ด้านท้ายสวยมาก เป็น จี แอล ซี G มันจะคล้ายๆกับ จี แอล ซี Coupe จี แอล ซี Coupe แล้วก็ จี แอล อี Coupe ตัวนี้เป็น Coupe นะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังครับผม มาดูด้านท้ายของเจ้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดีเซลนะครับ คันนี้เป็นขับสี่ โฟร์เมติก ด้วยนะฮะ สัญลักษณ์มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วส่วนตรงเนี้ยจริงๆบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าเปิดฝาท้ายนะ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันเป็นกล้องซ่อนไว้ ด้านในนี้เป็นกล้องถอยหลังนะฮะ เขาจะเปิดขึ้นเหมือนพวก C Class นะครับ เอ่อ ตัวเปิดฝาท้ายอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ใต้นี้ ตรงนี้นะครับ ใหญ่นะ ผมว่าใส่ถุงก๊อฟได้ สองสาม ลูกได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคฮะ ตอบโจทย์มีเปิดปิดล็อกได้ตรงนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาบอกราคาอีกทีหนึ่งว่าคันนี้ทำไมถึงฟรีดาวน์แล้วราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเจอกัน ครับมาพบกับภายในเจ้า จี แอล อี นะฮะคันนี้ค่อนข้างที่จะให้มาครบเหมือนกันนะครับทุกอย่างเนี่ยผมว่าเบนซ์เนี่ยให้มาค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วแหละเช่น Entertainment แล้วก็พวก เอ่อควบคุมความเร็วมีเกียร์มีอะไรเรียบร้อยแล้วก็อย่างคันนี้มีมีปรับโหมดได้สี่โหมดนะครับในการขับขี่นะครับแล้วก็มีตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเวลา เอ่อเพื่อนสมาชิกทุกท่านเนี่ยที่เวลาใส่กาแฟร้อนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีปรับ ปรับเป็นร้อนกับเย็นได้ตัวนี้ถือว่าโอเคฮะในไซส์นี้จะอยู่ในไซส์ S Class นะรถพวกนี้ถ้าตัว จี แอล ซี จะไม่มีแต่เป็น จี แอล อี ถึงจะมีให้นะครับ แล้วก็คันนี้มีสลูปมี moonroof มีสลูปแล้วแล้วก็เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ ก็ค่อนข้างครบแล้วนะตอนปีรถคันนี้ออกมาปี สองพันสิบหก มามีขาย สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็มาเปลี่ยนโฉมตอนปี สิบแปด ปลายปีนะครับก็ยังได้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon อยู่แต่ตัวใหม่ๆแล้วจะเป็น Burmester แล้วนะครับ เดี๋ยวลองนั่งข้างหลังดูเดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังให้ดูผมว่าใหญ่นะขนาดเนี้ย ผมว่าก็ไม่ได้ขนาดว่า อึดอัดนะ ถือว่าเจ๋งฮะเดี๋ยวลองดูข้างหลัง เนี่ยฮะข้างหลังผมนั่งเนี่ยก็โอเคนะผมร้อยกว่าโลนั่งสบายครับตัวเนี้ย คนบางคนมองว่าข้างนอกจะดูใหญ่แต่ผมว่านะขับคล่องขับคล่องมากๆเพราะว่ารถออกแบบมันเป็นถ้าเป็นคูปอะขอบยังไงก็ดูแบบคล่องแคล่วอยู่แล้วฮะแล้วยิ่งด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยนะ เออนั่งสบายครับ เจ๋งฮะ ผมว่าเป็นรถที่ น่าใช้ครับคันหนึ่งเลย มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับทำไมถึงบอกว่าฟรีดาวน์เพราะว่าคันนี้สนนราคาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับถ้า เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี TPM Motor เห็นคลิปคลิปนี้นะฮะ ผมลดไปให้แสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นนะเหลือ สามล้าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เดี๋ยวผมคลิปต่อๆไปผมจะมาบอกว่าทำไมถึงจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเพราะอะไร เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวต่อไปผมก็จะฝากช่องทาง ติดต่อไว้นะฮะ TPM Motor ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ